เหนื่อยมากจริงครับสำหรับการออกไปรับเครื่องวันแรกที่ Apple นะพงอาจจะเป็นคนที่บ้าๆคนหนึ่งที่วันแรกเนี่ยพยายามจะได้รับเครื่อง iPhone เป็นวันแรกครับก็มาดูกันดีกว่าว่าการ unbox ของพงเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับแต่พงขอเล่านิดนึงว่าพงไปรับเครื่องที่ไหนอะไรยังไงประสบการณ์เป็นยังไงครับปีนี้พงจองของ .life ครับก็เหตุผลไม่มีอะไรเลยครับคืออุปกรณ์เสริมเนี่ยมันค่อนข้างครบในร้านครับตัวกระเป๋า Native Union ที่พงเพิ่งลงไปพงก็สะพายแล้วก็ไปรับที่ร้านเลยแล้วที่ร้านเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีอุปกรณ์เสริมเยอะแยะมากมายครับ รวมถึงเราก็ได้เจอคุณเอก Exponential ของเราครับก็ตอนจ่ายตังค์เนี่ยนั่งกันข้างๆเลยถือว่าเป็นแบบว่าอ่ะเป็น experience ที่ดีเพราะว่าคุณเอกเขาก็แน่นอนครับรีวิว iPhone ค่อนข้างลึกนะค่อนข้างดุดันก็จะต่างจากพงครับพงอาจจะลึกบ้างในบางโซนนะครับแต่ว่าก็จะเน้นประสบการณ์การใช้งานพวก UX UI อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าปีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่พงก็หลังจากรับเครื่องที่ .life สาขาพารากอนพงก็ดิ่งไปที่มาบุญครองต่อครับก็ไปติดฟิล์มเนาะไปร้าน blink7 ปกติพงรับเครื่องแล้วพงก็จะไปติดฟิล์มที่ร้านนั่นแหละเป็นร้านประจำนะครับปีนี้คือแน่นอนว่ามันต้องมีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะพงรีบเอามาพูดขนาดนี้คือมันเป็นฟิล์ม blue light cut ครับแต่เป็น blue light cut ที่สีจอจะไม่เหลืองนี่เดี๋ยวพงถ่ายให้ดูแต่ว่าก่อนดูเนาะคือเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเนี่ยตัวฟิล์มมันจะมีลักษณะสีฟ้านะคืออันเนี้ยมันไม่ใช่การย้อมเข้าไปในแบบตัวเนื้อกระจกแต่ว่ามันเป็นชั้นเจลครับทำให้มันตัดแสงสีฟ้าไปด้วยได้แล้วเราก็จะไม่เห็นจอสีเหลืองด้วยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ผมให้ดูนะครับเครื่อง2เครื่องนะตัวเครื่องนี้คือ15 Pro นะครับพงครอบกันเลนเนี่ยนะตัวกันเลนสีดำนะครับอันนี้คือ16 Pro พง ใส่ตัวกันเลนสีขาวหรือว่าสีเงินเนี่ยแหละนะถ้าเกิดดูสีอ่ะเทียบกันเลยตัว16 Pro เนี่ยคือตัวในมือขวาของพงเพื่อนๆจะเห็นว่าสีมันขาวกว่าชัดเจนนะ15 Pro สีมันจะกลายเป็นหม่นๆไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ อ่ะอันนี้เรามาดูนี่ดีกว่าครับว่าสีเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอ่ะผมเปิด Safari นะ แล้วก็เปิดเว็บ Apple เลยเทียบกันแบบจะๆอันเนี้ย ตัว15 Pro ผมใช้มาปีหนึ่งนะอันเนี้ยฟิล์มมันอาจจะติดเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะติดเห็นมันติดเหลืองอะไรไหมเนี่ยผมไม่ชอบเลย AirDrop อย่างเงี้ยนะอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยชัดเจนคือสีขาวของเครื่อง 16 Pro ที่ติดฟิล์ม Blue Light Cut แล้วเนี่ยอันนี้มันขาวกว่า อันนี้มันดีกว่าจริงๆเลยผมก็เลยแบบว่าอ่ะปีนี้ลองก็ได้ฟิล์มที่เป็น Blue Light Cut ครับอันนี้เป็นของ imos นะอันนี้ให้ดูของ imos นี่ตัวนี้เขาจะเขียนว่า Low Blue Light คือมันคัดออกไปนะมันไม่ได้คัดหมดนะครับแต่ว่ามันก็สามารถจัดการได้เยอะพอสมควรอ่ะก็มีนี่รับประกันจาก TUV Rheinland หรือบางคนอาจจะอ่าน TUV Rheinland นะ iSafe Technology อะไรเงี้ยนะครับ ด้านหลังเขาก็มีรายละเอียดบอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะอันนี้ติดตัว sapphire กันกล้องก็เป็นของ imos เหมือนกัน นี่ก็เล่ากันพอเป็นน้ำจิ้มแต่ว่าพงอยากเล่าเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะเป็นของใหม่ที่เกี่ยวกับ iPhone นะครับก็เพื่อนๆจะได้รู้กันทีเนี้ยตัวฟิล์มกระจกเมื่อกี้ที่เป็นแบบ low blue light แล้วมันไม่ได้เป็นจอเหลืองอ่ะมันก็จะมีของ iPhone 14 15 16 ทั้ง Pro และไม่ Pro แล้วก็มีตัว iPad ด้วยนะแต่ว่าตัว iPad เนี่ยพงไม่ได้ชอบฟิล์มกระจกไงพงก็แบบว่าติดแค่แบบอ่ะฟิล์มธรรมดานะซึ่งจริงๆเนี่ยทางร้านเขาบอกว่าเขาอยากจะแบบให้พงเอามาลองใช้ฟรีแต่ว่าพงบอกเขาว่าไม่เป็นไรคือพงไม่ได้ชอบนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้ว่าโอเค เราก็ขายของเฉพาะที่แบบที่เราใช้นะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าพงอ่ะลองก่อนที่จะติดตั้งนะครับก็เลยแบบว่าโอเคเห็นแล้วล่ะว่ามันไม่เหลืองก็เลยกล้าติดแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับส่วนตัวเคสจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเคสที่ถูกใจพงที่สุดสำหรับ iPhone 15 Pro คือตัวนี้นะของ New Clothes นะครับมันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบแท้ๆที่ใช้แบบว่าบนเครื่องบินแบบดีๆเลยนะแต่ว่าปีนี้มันยังไม่มาแล้วก็พงไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะออกสีอะไรมาก็รอดูกันนะครับแต่ว่าปีนี้ที่พงจะใช้ก่อนเนี่ยก็คืออันนี้พงได้มาจาก Dot Life เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเคสหนังของ Auto นะซึ่งงานเนี่ยมันเนียบมากนะครับแล้วก็อ่ะ ตรงนี้เขาก็เว้นร่องไว้นะสำหรับแบบ Camera Button หรือ Camera Action หรือ Camera Control อ่ะอันนี้พงเอามาใช้ไปก่อนแล้วก็บางวันอยากใช้เคสหนังก็จะได้มีเคสหนังใช้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบเคสผ้านี่เขามีของ InCase ขายด้วยเหมือนกันนะอ่ะอันนี้เป็นแบบเป็นผ้านะสำหรับชาวรักโลกที่อยากได้เคสผ้านะครับแต่ว่าพงก็ชื่นชอบหนังมากกว่าแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันไม่ใช่หนังแท้แต่ด้วยสัมผัสที่มันฟินนะพงก็อ่ะโอเค เจ็บกับตรงนี้มานะครับอันนี้เล่าให้ฟังเรื่องอุปกรณ์เสริมหมดละสัญญาว่าไม่มีโฆษณาไม่มีแบบอ่ะพูดเรื่องตัวเครื่องอย่างเดียวเราคุยกันตรงๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่า iPhone ปีนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเลยมันอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยเห็นการอัปเดตที่มันชัดเจนซึ่งตัว 16 ปีนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่คุ้มมากเพราะว่า Major Change Major Update ส่วน 16 Pro ปีนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่คุ้มน้อยที่สุด คือ การอัปเดตมันน้อยอะแต่ว่าพอได้จับเครื่องจริงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่นะแม้ว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นอาจจะคุ้มน้อยกว่าแต่ความที่มันเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งว่าผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันดีขึ้นนะครับอย่างหนึ่งที่ผมเล่าได้ชัดเจนก็คือตัวหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นความต่างครับแต่ถ้าจับเทียบกันนะเราจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างแอปของ iPhone 16 Pro ในมือขวาของพงเนี่ยมันมีช่องไฟเยอะกว่าครับพูดง่ายๆแหละว่าสเปซมันเยอะกว่ามันก็เลยดูสวยงามกว่าครับ พงเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเลยต้องทำให้ใน iOS 18 เนี่ยมันปรับขนาดฟอนต์ปรับอะไรได้ละเอียด เพราะว่าเขาอยากค่อยๆขยายขนาดหน้าจอครับ พอขยายแล้วเนี่ยมันดูสวยขึ้นจริงๆ อันนี้เป็นจุดเล็กๆเลยนะที่ผมคิดว่าถ้าไม่ได้สัมผัสเนี่ยแล้วก็ไม่ได้วางเทียบกันเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยครับว่าการที่มันขยายขึ้นมาแบบนี้มันก็สวยงามขึ้นครับ แล้วก็จุดที่มันแบบว่าเปลี่ยนแบบ major เลยเนาะคือ Camera Action ตรงนี้ครับCamera Control เนาะแต่ว่าพงอาจจะเรียกเป็น Camera Button ก็ได้นะ คือถ้าเกิดว่าเรากดเนี่ยนะมันก็จะเด้งแอปกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็แน่นอนว่าอ่ะมี macro เนาะ โอเค อันนี้เห็นไหมปิด macro แล้วมันก็จะเนี่ยมันก็จะไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดพงเปิด macro ปุ๊บชัดเลยอ่ะพงลองถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเลนส์ macro ใหม่ของเขาเป็นยังไงอ่ะตั้งกล้องเป็นแนวนอนก่อน อ่ะอันนี้เขาบอกกล้อง Ultra Wide มาใหม่ละก็ไม่รู้ว่าใหม่แค่ไหนเนาะแต่ว่ามันมีทีเด็ดนะครับ มันมีทีเด็ดคือนี่เราสามารถแตะตรงนี้ แล้วเราสามารถปรับโทนของภาพได้เลย นี่เห็นไหมโทนมันจะดูแบบว่า warm ขึ้นนะอ่ะแต่ว่าชัตเตอร์มันจะเด้งขึ้นไปนะครับ นี่เป็นไง ดีไหมโอเคนะ แล้วเรายังปรับโทนแบบนี่ อันนี้ amber อันนี้ gold นะ ก็จะแบบติด warm เล็กๆ เหลืองหน่อยๆ rose gold neutral นะ โอ้ คือพงชอบนะครับ อันเนี้ยคือแบบ อ่ะ แล้วอันเนี้ยถ้าดูด้านซ้ายมือเนี่ยเนาะ เราอาจจะต้องหา preset ที่มันเห็นอะไรชัดหน่อย Natural ก็ได้ อ่ะ เราดูด้านซ้ายมือเนี่ย เวลาเราปรับไปเนี่ย เราจะเห็นค่าด้านซ้ายเนี่ย มันปรับตามนะครับ เพราะว่ามันคือการปรับ preset หรือว่าเป็นอะไรไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ศึกษาว่ามันเป็นแค่ preset มาครอบ หรือว่ามันจูนตอนแบบพวก color science ปรับไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยถือว่าดี แล้วก็เนี่ยมันจะมีจุดๆบอกด้วยว่าอ่ะ preset ไหนเราแบบว่าเก็บอะไรไว้ตรงไหนนะ เห็นไหมเลื่อนมาปุ๊บอ่ะมันก็ยังเมมไว้ให้อ่ะอันเนี้ยดี นี่ปรับพวก vibrant อะไรตรงนี้ได้ด้วย ไม่รู้เรียก vibrant หรือเปล่า อ๋อเขาเรียก palette คือสีมันจะแบบว่าอ่อนเนาะ แล้วก็สีก็จะเข้ม อันนี้ดี บางอันมันก็จะกลายเป็นแบบปรับ warm ปรับ cool อะครับเนาะ คือตรงเนี้ยมันจะปรับไปตามแบบว่าโปรไฟล์ที่เราเลือก อันเนี้ยดีมากชอบมาก แล้วก็ถ้าเกิดเรามีการปรับไปบางอันนะครับ เรากด reset ได้เห็นไหม อันนี้ผมลองปรับเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีปุ่ม reset กดปุ๊บก็ reset ไปนะ อันนี้ถือว่าดีมากชอบสุดๆเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีให้เล่นอีกนะครับ มีให้เล่นอะไรอีกก็คือ ตรงนี้ละกันนะอุ้ยนี่ อันนี้เพื่อนๆเคยเห็นกันอยู่แล้วเนาะ Detect มันจะมีตรงนี้ครับ ถ้าเรากดเบาๆ แตะมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดแตะเนี่ยและลึกระดับหนึ่งนี่มันจะมีกล้องให้เราเลื่อนซูมไปเนาะเลื่อนซูมไปนะครับ แต่อันนี้ใช้ยากนิดนึงครั้งแรกเนี่ยเราจะแบบงง ถ้ากดแล้วเนี่ยกดลึกนิดนึงมันจะมีขีดขึ้นมาพอปล่อยแล้วเราถ้าแตะเนี่ยมันไม่ติดมันต้องกึกกึกนะกดแรงลงไประดับหนึ่งมันจะมีแบบว่าของมาให้เราเล่นนะ Expose นะกดลงไปอีกทีเราจะปรับ exposure ได้นะครับนี่ผมว่าช่างภาพน่าจะชอบนะ กึกกึกก็เปลี่ยนมาปรับ depth ได้ด้วยนะ 2.8 1.6 แต่ว่า depth เนี่ยมันใช้กับกล้อง Ultra Wide ไม่ได้มันจะเปลี่ยนมาเป็นกล้องหลักทันทีนะครับ อันนี้ปึ๊บ ผมว่าผมปรับกลับไปเป็นกล้องมาโครก่อนดีกว่านะ ปึ๊บ แคมรา กับซูมลองดูว่าต่างกันยังไงถ้าซูมเนี่ยมันจะเป็นระยะที่ปรับได้ละเอียดเนาะนี่นะครับ สองทีปึ๊บเป็นคาเมรา กดหนึ่งครั้งมันจะเพื่อเลือกเนาะเป็นคาเมราเนี่ยมันจะแบบว่า เอาใหม่เข้าไปเป็นคาเมราเนี่ยมันจะให้เลือกเลย 5x 1x 2x นะครับแต่ 2x เนี่ยมันคือ 1x แหละแต่มัน crop เข้าไปนะใช้ digital crop นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะมันไม่ใช่แบบมีเลนส์ 2x จริงๆแล้วก็คราวนี้ Pro เนี่ยมันเปลี่ยนจากเลนส์ 3x เป็น 5x ละ แล้วก็อันนี้สไตล์มันก็คือการปรับ อันเมื่อกี้แหละนะที่พงเล่นให้ดูอะแต่มันเป็นการปัดแบบตัวกรอบขึ้นลงอะเพื่อนๆน่าจะจำได้เนาะ แล้วก็มีการปรับโทนครับ การปรับโทนเนี่ยก็จะปรับเหมือนกับpreset เมื่อกี้แหละ นะแต่ว่าปรับเข้มปรับอ่อนแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เพื่อนๆเล่นกันสนุกแน่นอนนะครับบอกเลยว่าสนุกนะ แต่ว่า มันไม่ได้กดได้แค่แบบว่า กดแล้วก็แบบตึกๆแค่นี้มันสามารถกดค้าง ลึกลงไปแล้วเป็นการแบบ Quick Take Video ครับซึ่ง Quick Take Video เนี่ยสามารถถ่ายได้ 4K 60 นะแต่ว่าเราต้องไปตั้งใน Setting ครับ กลับมาคุยเรื่อง Camera Button นิดนึงแล้วกันไม่รู้เรียกถูกไหมนะคือปุ่มมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีปัญหาเวลาที่เราใช้งานได้บ้างครับอย่างเช่น ถ้าเกิดเราแบบว่า อยากจะถ่ายแนวตั้งใช่ไหม เราอยากจะถ่ายแนวตั้ง กดปึ๊กผมรู้สึกว่าปุ่มมันอยู่ต่ำไป มันอยู่ต่ำไปจริงๆครับ มันอยู่ต่ำจริง แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ชอบถ่ายท่านี้นะ มันจะอยู่ตรงนิ้วชี้แต่มันก็อยู่ไกลนิ้วชี้เราเกินไป คือเนี่ยปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับแต่นิ้วชี้เราจะอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าท่าที่มันใช้อ่ะมันคือท่านี้มันคือท่าที่สะดวกที่สุดนะครับ ท่าสะดวกสุดคือตรงนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบว่าพลิกมาถ่ายแนวนี้บ้างล่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาอีกเพราะว่านิ้วโป้งเราเนี่ยจะลูดไม่ค่อยเจอนะ ลูดแบบว่าลำบากคือมันเหมือนกับว่า มันออกแบบมาให้เน้นถ่ายแนวนอนโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบถ่ายแนวตั้งด้วยมือซ้ายนะปกติมือซ้ายเนี่ยเราก็จะแบบถ่ายเลยใช่ไหมอันเนี้ย ชนนิ้วกลาง ชนนิ้วกลางเลย แต่ว่า มันใช้ไม่ง่ายอ่ะ เห็นไหมพอเราเอานิ้วกลางขยับอ่ะ พอนิ้วกลางขยับนะครับ ตัวมือถืออ่ะจะขยับตาม มันก็จะแบบมันผิดอ่ะทำให้แบบ compose อะไรที่เราจัดไว้เละแน่นอน พงเลยรู้สึกว่าอ่ะมันเป็นนวัตกรรมที่ดี เป็นเทคโนโลยีที่ดี ฉลาดใช้ได้ว่องไว แต่มันอาจจะต้องแบบว่าเหมาะกับแค่บางสถานการณ์นะครับ แล้วก็สิ่งที่แบบว่า มันดีมากอ่ะคือการจูนสไตล์เมื่อกี้ มันทำให้แบบเราปรับโทนสีผิวได้ บางคนน่ะลองนึกออกสิ ถ่ายมาเนี่ยหน้าตัวเองเหลืองเลย แต่ว่าพอเรามีอันเนี้ยเราจูนได้นะครับ จูนความแบบ ความ contrast ก็ได้ เราไม่อยากได้ contrast จัดอะหรือว่าแบบอยากได้ผิวอมขาวอมชมพูไม่ต้องมาติดเหลืองแล้วทำได้ครับ นอกจากนี้ CPU มีการอัปเกรดขึ้นนะ ขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นนิดนึง หลายคนอาจจะบอกว่าแทบไม่ต่าง แต่ว่าพอใช้จริงมันสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ขนาดเครื่องใหญ่ขึ้นนิดนึง น้ำหนัก เหมือนจะหนักขึ้นนิดนึง แต่ไม่ได้ต่างอ่ะ จะแบบไม่ถึง 5 กรัมนะครับ ก็แทบไม่ต่างจาก 15 Pro ใครอยากจะอัปเกรดก็ตัดสินใจดูนะ เดี๋ยวพงลองใช้สักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวพงทำคลิปรีวิวแบบว่า compare ให้ดูกันอีกทีนึงเนื้อหาอาจจะต้องยาวนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องพูดเรื่องของ 16 ปกตินะครับ แล้วก็ต้องอาจจะเทียบกับ 15 Pro ตัวที่พงใช้เผื่อเพื่อนๆอยากจะอัปเกรดหรือไม่อัปเกรดเราจะได้มีมุมมองเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มันแอบจะแบบอัปเกรดมาก็คือตัวการชาร์จไวที่มันรับไฟได้แรงมากขึ้นครับ ตรงนี้สำหรับพงที่มีอะแดปเตอร์ชาร์จไว 30 วัตต์ 45 วัตต์ พงไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่สำหรับเพื่อนๆที่เคยซื้อไว้ 20 วัตต์ หรือ 25 วัตต์ ก็อาจจะต้องแบบว่าอ่ะ รับผลไปในการที่อ่ะเราซื้อแบบพอดีพอดี on par ซึ่งแน่นอนว่าพงก็ไม่เคยรู้ว่า Apple จะขยับขึ้นมานะครับ แต่พงคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ เพราะว่าการที่มันจะชาร์จไวอัดไฟได้ไวขึ้นเนี่ย มันจะอัดไฟไวเฉพาะช่วงแรกใช่ไหมแล้วพอแบบเลยสัก 40-50% อะไรเงี้ย มันจะ slow down นะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมความร้อนของแบตเตอรี่นะ เพื่อให้มันปลอดภัยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าใครรู้สึกยังไงบ้างนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ดี แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ significant อะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็สิ่งที่มันอัปเดตหรือว่าอัปเกรดขึ้นมาอีกก็คือการชาร์จ wireless นะครับ อันเนี้ยเป็น MagSafe เวอร์ชัน2 รับได้สูงสุด 25 วัตต์นะครับ ซึ่ง 25 วัตต์เนี่ย ถามว่าตอนนี้พงโอเคไหม พงโอเคตั้งแต่พงได้ Qi 2 15 วัตต์ละ Qi 2 15 วัตต์เนี่ย พงมีรีวิวไว้ 2 ตัวนะครับ ของ Ugreen กับของ Anker ใครสนใจไปย้อนดูรีวิวของพงได้นะครับ ก็ราคาย่อมเยานะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของ Apple แน่นอนครับ Apple ออกสาย MagSafe รุ่นใหม่มาแล้ว ชาร์จไว 25 วัตต์ อันนี้พงยังไม่ได้ test นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ Qi 2 มันก็มี 25 วัตต์นะ แต่ว่ายังไม่เห็นขายในตลาด อาจจะต้องแบบว่ารอเขาออกมาอัปเดตเป็น 25 วัตต์กันอีกทีนึง ซึ่งตอนนี้มาดูตัว iPhone ดีกว่าว่าพอใส่เคสหนังแล้วเนี่ยที่พงเลือกมาสีน้ำตาลเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ลองใส่กันดูเลยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ก็ถือสบายมือดีนะ แล้วก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าพงเลือกอะไรมาเนี่ยก็มักจะต้องแบบมีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูนะ ในคลิป unbox เนี้ยพงอาจจะไม่ได้เล่าอะไรมากมายครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีบางประเด็นที่คนอื่นอาจจะยังไม่ได้พูด หรือคนที่อาจจะยังไม่ได้สัมผัสเครื่องไม่รู้ครับ อย่างเช่น หน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วพวกช่องไฟต่างๆ หรือ space บนตัวเครื่องเนี่ยมันเยอะขึ้นนะ แล้วก็ Camera Button เนี่ยที่พงจับครั้งแรกเนี่ยเล่นไม่ค่อยถูก อันเนี้ยยอมรับเลยว่าเล่นไม่ค่อยถูก แต่ว่าพอเป็นแล้วเนี่ย มันก็ใช้ไม่ยากนะ แต่ว่าต้องแบบกะน้ำหนักกะจังหวะมือนิดนึง ต้องมี learning curve ที่ เยอะพอสมควร แล้วก็คือผมคิดว่ามันได้ใช้เยอะกว่าตัว action button นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันจะใช้ดีแค่ในบางสถานการณ์ก็คือแนวนอนเนี่ยแหละนะ แล้วก็เอาปุ่มเนี่ยไว้สำหรับมือขวามือนะสำหรับคนที่ถนัดซ้ายผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกล้องตัว tele นะครับ อัปเดตเป็น 5x แล้วจริงๆผมอยากได้ 3x เป็น 5x เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนแล้วมาเล่าว่าเป็นยังไงนะครับ เลนส์ Ultra Wide มีการอัปเกรดมาสว่างขึ้น เพื่อนๆได้เห็นตัวคุณภาพไปละโอเคไม่โอเคเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพงถ่ายเทียบด้วยอันนี้ 15 Pro อันนี้ 16 Pro ลองเทียบกันดูนะครับสำหรับเลนส์ Ultra Wide ที่เป็น macro แล้วก็เลนส์หลักอันนี้ให้ดูเทียบกันอีกอันนึงนะครับว่าคุณภาพถ่ายออกมาแล้วต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับอ๋อพงลืมอย่างหนึ่งไปครับ ในคลิปนี้พงไม่ได้ใช้ไมค์ตัวใหญ่นะ ปกติพงจะใช้ไมค์ตัวใหญ่บูมลงมาอัดเสียงเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ หรือเอาไมค์ตัวใหญ่เข้ามาในเฟรม คลิปนี้พงต้องหันไปหันมา พวกไมค์ตัวแบบนั้นมันไม่ค่อยถนัดพงก็เลยนี่ติดนี่ นะครับ Hollyland Lark M2 เพื่อนๆว่าเสียงเป็นยังไงครับ คอมเมนต์บอกพงหน่อย ยิ่งสำหรับคนที่ดูคลิปพงหลายๆคลิปมาไงครับ คอมเมนต์บอกพงนิดนึงว่าไมค์ตัวนี้เสียงเป็นยังไงครับ พงจะได้รู้แล้วก็เอาไปปรับปรุง feedback ในการแบบว่าอัดเสียงในช่อง SUPERTOMMO ของพงนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคลิป unbox แบบน้ำจิ้มคร่าวๆนะ ยังไงรอพงใช้สัก 1-2 อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวตัวเต็มให้ได้ดูกันกับตัว iPhone 16 Pro สีขาวครับ แล้วก็ใครอยู่ทีมแบบว่าสีขาวหรือสีดำสี original เม้นบอกพงหน่อย แต่สำหรับคนที่ เปลี่ยนสีทุกๆ ปีชอบสีใหม่ที่มันออกมาทุกๆ ปี คอมเมนต์บอกพงหน่อยครับ ยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ